ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเมนูอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูปลาทอดกับมะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วงทอดเนาะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ตามใจชอบเลย พอเหลืองก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็ไปหั่นปลาให้เป็นชิ้นๆเนาะ ใส่แป้งทอด จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พักไว้สักครู่ค่ะ จากนั้นเราก็นำไปทอดค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ ค่ะ พอได้ประมาณนี้เราก็ตักขึ้นพักไว้อีกเช่นกันค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลย จากนั้นเราก็จะมีมะม่วง ขิง สะระแหน่ พริก หอมใหญ่ หอมแดง มะนาว ผักชี ต้นหอม หั่นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แวบเข้าให้ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย จากนั้นเรามาปรุงน้ำยำกันค่ะ ค่ะ น้ำยำของเราก็ใส่น้ำพริกเผา ผงชูรส น้ำตาล มากน้อยนี่ตามความชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดชอบอะไรแบบนี้เนาะ เราก็ใส่พริก ใส่น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้า คนๆๆ มิกซ์ให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ผักที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายไหล โอเค เนี่ยค่ะ สีสันก็จะน่ากินประมาณนี้ มะเขือม่วงค่ะ วางมะเขือม่วง วางปลา จากนั้นก็เอาน้ำยำที่เราเตรียมไว้เนาะ ราดลงไปเลยจ้ะ หรือไม่จะเอาลงไปในคลุกในจานเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย จะบอกว่าอร่อยมาก โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี มะม่วงสด อะไรประมาณนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ไปค่ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า จัดเสิร์ฟเนาะ ยำปลาทอดกรอบกับมะเขือม่วงจ้ะ น้ำยำแซ่บๆ ไปลองดูกันจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ไปกินข้าวกัน